หมูเต๋า
อะไรอ่ะลูก
น้ำพริก
อุ้ยน้ำพริกปลาดุกฟูแน่เลย
ใช่
เห็นไหมเดาถูก
ใครอ่ะของใครอ่ะของใคร
หมูเต๋าโคตรอร่อยเลยปูเมื่อ
เต่า
อื
เช้าผมกินกระปุกเลย
ม
นี่มาเมื่อ
ก็เลยอดตอนเย็นเพราะเมื่อเช้ากินเยอะมาก
กินเยอะใช่ไหมเมื่อเช้าเนี้ย
ชอบกินข้าวญี่ปุ่นมากเลยอืมอร่อยอร่อย
น้ำหนักขึ้นหรือลง
น้ำหนักลง ขนาดเมื่อเช้ากินเยอะนะเว้ยมามาชั่งนี่ลง
แป้งไม่กินไง
อ๋อ
เกียนไม่กินแป้งมันแป้งอยู่ที่หน้าหมดแล้วค่ะ
ไปอยู่แน่
อืมแน่น
เราก็เริ่มกินได้ไหม
ก็กินเหมือนกันครับกินแค่นี้แหละ
ทำนะ กินดิ
กินได้เบนซ์มันไม่ใช่ข้าวดึก
อืม ใช่ไหม มันข้าวเย็นมันไม่ใช่ข้าวดึก
เดี๋ยวพอตอนดึกหิวก็กิน
อืม
จริงแล้วก็มานั่งกินกันสองคนเออ
ใช่จริงจริงๆมันเป็นแผนผม
ผมไม่เคยนะ
อืม
ตอนแรกคุณก็มาเอ๊ะใครทำอะไรตอน
เนี่ยก็คือของอัปเดต
ไข่เยอะมา